จัดอันดับดวง สิบสอง ราศีนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อันดับที่ ห้า ได้แก่ราศีกุมนะคะ
ปีทองของความมั่นคง
ปีทองของความมั่นคงแรกนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ปีนี้ของเราโดยเฉพาะนะคะ ถ้าตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีเนาะมกรานะคะ จนถึงพฤษภาเนี่ย เราอาจจะยังแกว่งอยู่ ถ้ามองหนึ่งสภาพจิตใจหรือสภาพความมั่นคง หรือความแข็งแรงของสุขภาพนะคะอาจจะยังมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย
อืม
หรือความไม่มีความมั่นคงทางด้านจิตใจนะคะ การแกว่งตามสภาพแวดล้อม เพราะว่าตัวเราเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ที่ไหวแรงแน่ๆนะ เพราะงั้นนะก็ยังมีมุมนี้อยู่แต่นะคะ ชาวลัคนาราศีกุม ตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไป คุณจะมีความเสถียรหรือความมั่นคงมากขึ้น
อืม
เรื่องอะไรบ้างสุขภาพมีความเจ็บป่วยน้อยลง เจ็บไข้หรือเป็นอะไรก็หายเร็ว มีความแข็งแรงนะ
อืมอืม
หรือบางคนอาจจะไปเริ่มออกกำลังกายนะคะ เริ่มดูแลสุขภาพนะ เป็นไปได้หมดนะคะ สองนะคะ ในด้านจิตใจมีความแข็งแกร่งนะคะ มีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะเอาชนะหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้ประสบผลสำเร็จและตั้งเป้าหมายเลยเอาวะนะช่วงนี้เลยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพฤษภาฉันจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ
ครับ
นี่คือความหมายของความมุ่งมั่นในส่วนตัวของเราเองนะคะ สามนะคะ บางคนอาจจะมีความมั่นคงในด้านที่เกี่ยวข้องกับด้านอื่นๆ อย่างเช่น การงานนะคะ ความมั่นอกมั่นใจบางอย่าง คู่ครองหรือแม้แต่เงินทรัพย์สิน หรือบ้านช่องบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเราไปหาแล้วเกิดความมั่นคงนั้นๆ
ชาวราศีกุมเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคมีลาภเนี่ยต้องใช้คำว่าทั้งปีนะ
โอ้
เล็กมั่งใหญ่มั่งเนี่ยสลับกันไป
จริง
แล้วที่สำคัญนะโชคเนี่ยจะเป็นตัวเลขด้วยเป็นการเงินก็ค่อนข้างชัดเจน
อืม
แล้วก็มีโชคหลากหลายช่องทางซึ่งโชคเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากการเสี่ยงก็ได้อาจจะเป็นผลพลอยได้เป็นกำไรที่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 บวกขึ้นไปที่เพิ่มขึ้นไปนะครับทุกๆอย่างเนี่ยที่มีการคาดหวังเนี่ย
อืม อืม ค่ะ อืม
โดยเฉพาะที่เป็นมุมของโชคลาภเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยสามารถคาดหวังได้ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนธาตุลม
ค่ะ
นะครับลมทั้งราศีและลมทั้งดาวประจำตัว <laughs> นะครับเพราะฉะนั้น ชาวราศีกุมเนี่ยต้องโชยตลอดเวลาต้องต้องเอื่อยๆเรื่อยๆนะครับลมแบบกุมเนี่ยลมแบบลมชายทุ่งลมอ่อนๆลมแบบสบายๆนะครับ
อืม อืมอืมอืม อืม ค่ะ
กลิ่นนี้จะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยผ่อนคลาย
อือฮึ
และจะตีโจทย์ตีปัญหาอะไรก็ง่ายขึ้น
อืม
ไม่ได้ทำให้กระทบกระเทือนอีกฝ่ายหนึ่งแต่จะมีผลกับตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้ความสามารถมีพลังมากขึ้นนะครับมีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับ
อืม อืม อืม